โรงงานผืนละ สามสิบสี่สิบ บาท
อา
แล้วถ้าผ้านี้ชาวบ้านถ้าสมมุติว่ามันปังจริง
เออ
ๆ แล้วมันขายได้คนที่ได้คือโรงงานไม่ใช่ชาวบ้าน
อาๆอา
เพราะชาวบ้านไม่ทอผ้านี้ ที่การใส่เนี่ยมันดูแบบ
ชอบเถอะ เออ
ดูเหมือนคุณไปตัดอ้อยเสร็จอะแล้วแบบ
<laughs>
แบบทีแรกมันคาดอยู่จมูกเนอะไหมคาดอยู่จมูกอ่าป้าป้าคาดจมูกแล้วก็ล่นลงมา
อา ๆ ๆแล้วเราก็ร่นลงมา อ๋อ โถ
สวัสดีค่ะ หญิงค่ะลินทิพรวรินทร์วัชรโรจน์ค่ะเมื่อหญิงเห็นคลิปหนึ่งนะคะที่มีการเผยแพร่ใน TikTok ของครูใหญ่นะคะ ในการจัดรายการร่วมกับคุณจอห์นวินยู ขอโทษนะคะ หญิงก็เลยอยากจะชี้แจงว่าการที่ไม่รู้ข้อเท็จจริงบางอย่างค่ะ แล้วพูดเหมือนเป็นเรื่องจริงเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการสร้าง fake news อย่างหนึ่งนะคะ หญิงได้มีโอกาสติดตามท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาในการลงพื้นที่ในหลาย ๆ พื้นที่และในหลาย ๆ จังหวัดค่ะ หญิงรู้ว่ากระบวนการทำงานเบื้องหลังของทีมงานท่านทำงานอย่างไรค่ะ ในทุกทางในทุก ๆ ครั้งที่มีประชาชนมามอบสิ่งของ หรือว่าการผูกผ้าขาวม้าซึ่งเป็นประเพณีของคนอีสานเนี่ยทีมงานจะมีการคัดแยก แล้วก็พับผ้าทุก ๆ ผืนเลยค่ะว่าอันนี้มาจากตำบลอะไรอำเภออะไรนะคะ เพื่อเพื่อนำเก็บไว้ที่ทำเนียบ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครติดตามดูการไลฟ์สดท่านนายกเห็นผ้าผืนสีชมพูใช่ไหมคะ ก็จะบอกเลยว่าเอ้ยผืนนี้ผมว่าผมจะไปฝรั่งเศส สามสิบ ผืนในการไปยุโรปรอบนี้ของท่านนายกรัฐมนตรีท่านเลือกเองกับมือทุกผืนค่ะ และหญิงมั่นใจว่าทุกผืนที่ท่านเลือกมาจากมือประชาชน มาจากการส่งมอบความรักและความห่วงใยให้กับท่านนายกรัฐมนตรี ดังนั้นค่ะ การด้อยค่าค่ะ ว่าผ้าขาวม้าเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจากการทอของประชาชน มันเท่ากับการด้อยค่าความรู้สึกของพี่น้องประชาชนที่เขามีต่อท่านนายกนะคะหญิงว่ามันไม่สร้างสรรค์เลยค่ะ ดังนั้นเลยอยากจะบอกว่า ถ้าคุณเคารพในสิทธิและเสรีภาพของคนอื่นค่ะ คุณควรจะให้คุณค่ากับสิ่งที่ประชาชนเนี่ยเขามอบ และนายกรัฐมนตรีพยายามอย่างชัดแจ้งนะคะ ชัดเจนด้วยว่าเราอยากยกระดับมูลค่าของสินค้าไทย ที่สามารถจะผลักดันให้เป็นรายได้เพิ่มหรือรายได้ใหม่ได้ ดังนั้นค่ะก็เลยอยากจะฝากไว้นะคะ ว่าถ้าเล่นการเมืองสร้างสรรค์เคารพสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น ก็คงไม่ต้องมานั่งวิพากษ์วิจารณ์การแต่งตัวของใครนะคะ ก็ฝากไว้ให้คิดค่ะ ขอบคุณค่ะ